มีหนุ่มต่างชาติคนหนึ่งค่ะ เขาบอกว่ารู้ไหมบางคนนะเข้าใจผิดนะ หลายๆคนมาประเทศไทย ชอบไปเที่ยวแบบกระบี่ภูเก็ตอะไรประมาณนี้ใช่ไหมแต่ว่าฉันขอบอกเลยว่ามีสถานที่ที่แบบสวยงามมากๆหลายสถานที่เลยนะ รู้ไหมถึงแม้ว่าจะมีต่างชาติเนี่ยมาเที่ยวเมืองไทยมากกว่า 35 ล้านคนทุกๆ ปี แต่ว่าไม่ถึง 1%ของคนที่มาเที่ยวจะรู้จักสถานที่นี้นะ รู้ป่ะ นี่คืออุทยานแห่งชาติเขาสก โอ้โห เป็นอุทยานแห่งชาติที่ตั้งอยู่ในป่าฝนที่ฉันรู้สึกว่าเหมือนกับเป็นป่าที่แบบว่าเก่าแก่มากๆแห่งหนึ่งของโลกเลยนะ หน้าผาเนี่ยมีแบบหินปูนสวยขนาดใหญ่มากๆ และน้ำที่นี่ก็มีสีสวยแบบเป็นเอกลักษณ์สุดๆ คุณนะอาจจะโชคดี ได้เห็นสัตว์ป่าด้วยนะ ระหว่างที่นั่งเรือออกมา ขอบอกเลยว่าถ้าเกิดใครมาเที่ยวเมืองไทยแล้วก็จะต้องมาที่อุทยานแห่งชาติเขาสก แต่ว่าถ้าเกิดใครอยากจะไปสถานที่ท่องเที่ยวที่แบบว่าไปง่ายๆ สบายๆ ชอบแบบปาร์ตี้กิจกรรมเยอะแยะ นั่นน่ะเหมาะสมแล้วที่จะไปภูเก็ตแล้วก็กระบี่ ว่าแต่ว่าตอนเนี้ยมีใครเคยมาเที่ยวที่อุทยานแห่งชาติเขาสกบ้างหรือยังสำหรับตัวฉันเองฉันมาครั้งแรกแล้วแบบ ฉันรู้สึกประหลาดใจมาก ที่นี่คือสวยงามจริงๆ แล้วก็สามารถโดดลงไปเล่นน้ำได้เลยนะ รู้ป่ะสำหรับฉันนะ เหมือนกับว่าได้อยู่ในหนังอวตารหรือหนังเรื่องจูราสสิกพาร์คประมาณนั้นเลยอะคือแบบว่าบรรยากาศรอบด้านเนี่ยคือใช่เลยมัน Amazing มากๆ เบิร์ดคลาเซนค่ะบอกว่ารู้ไหมว่าที่เนี่ยมีต่างชาติมาเที่ยวเยอะมากเลยนะ ฉันก็รู้จักและฉันก็เคยมาเที่ยวที่นี่แล้วเหมือนกัน สวยงามจริงๆ โลเนน่าค่ะบอกว่าฉันก็เพิ่งไปมา ฉันน่ะเพิ่งกลับมาจากเมืองไทยเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเอง ขอบอกเลยนะ ว่าที่เขาสกนั่นน่ะวิเศษจริงๆเลย บิลลี่ค่ะบอกว่าฉันเคยไปมาแล้วครีเอเตอร์มาถามนะบอกว่าเป็นยังไงบ้างล่ะตอนที่มาเที่ยวที่นี่ มาตอบเลยนะว่ารักที่นั่นมาก ฉันอยู่ที่นั่นเป็นเวลา2 คืน แต่ว่าอากาศเนี่ยดีสุดๆเลยล่ะ วิกเตอร์บอกว่าโอ้ฉันไม่เคยรู้จักมาก่อนเลยอะฉันจะต้องไปแล้วล่ะพอเทรคค่ะบอกว่าฉันเคยไปมาแล้ววิวสวยงามจริงๆ และฉันก็ยังได้เข้าไปในถ้ำด้วยนะครีเอเตอร์บอกว่าโอ้เสียดายจังเลยอะฉันไม่ได้เข้าไปในถ้ำเนี่ยสิคริสเตนค่ะมาคอมเมนต์บอกว่าฉันไปที่นั่นมาแล้วเมื่อ 4 เดือนที่ผ่านมาเลียมค่ะบอกว่าฉันไม่คิดแบบนั้นนะ รู้ไหมว่าที่นั่นนะมีนักท่องเที่ยวไปเยอะมากๆเลยนะ แล้วก็คือสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมของเมืองไทยด้วย โจนส์ค่ะบอกว่าฉันชอบที่นั่นนะ ฉันไปมาแล้วเหมือนกัน แต่ฉันรู้สึกว่ามันค่อนข้างเงียบแล้วก็มีแบบต้นไม้เยอะมาก ฉันแอบกลัวนิดหน่อย จริงๆเนี่ยไม่ใช่อะไรหรอกนะ คือฉันไม่ค่อยชอบบรรยากาศที่แบบว่ามีต้นไม้เยอะๆ และน้ำที่นั่นน่ะคือลึกมากเลย ฉันเป็นคนว่ายน้ำไม่ค่อยเก่ง แต่ว่าถ้าถามถึงความสวยที่นั่นคือสวยงามจริงๆ ราเชลค่ะบอกว่าฉันเห็นแบบนั้นแล้ว อยากจะไปนั่งเรือหางยาวส สบายๆแบบนั้นบ้างจัง มาเรียนค่ะบอกว่าเหมือนกับฉากในหนังเรื่องอวตารเลยอะครีเอเตอร์มาบอกนะบอกว่าใช่ตอนแรกอะที่ฉันเห็นนะฉันคิดแบบนั้นเลยนะไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเองเลยแต่ว่าไม่รู้เหมือนกันว่าคนอื่นน่ะคิดเหมือนกับฉันหรือเปล่าแพดดี้ค่ะบอกว่าฉันเตรียมตัวที่จะไปเที่ยวเมืองไทยละเดือนหน้านี้ฉันจะมาไทยรับรองว่าฉันจะต้องไม่พลาดที่นี่อย่างแน่นอนกีดี้ค่ะบอกว่าฉันไปมาแล้วแต่ว่าบริเวณที่ไปสำรวจในถ้ำอ่ะฉันกลัวแมงมุมมีแมงมุมเยอะมากเลยนั่นน่ะคือฉันไม่ค่อยชอบแมงมุมเท่าไหร่แต่ว่าอย่างอื่นน่ะดูดีมากๆเลยนะลูลูบอกว่าฉันจะไปเที่ยวเมืองไทยในช่วงเดือนธันวาคมตอนนี้ฉันจองเอาไว้เรียบร้อยละทุกๆอย่างเนี่ยรอเพียงแค่เวลาเท่านั้นเองคูดี้ค่ะบอกว่าฉันได้จองทริปเอาไว้แล้วจะไปเมืองไทยแต่ว่านู่นเลยนะฉันจะไปฉลองวาเลนไทน์ของปี 2026 นู่นแน่บุ๊กตั๋วข้ามปีไปเลยเป็นยังไงล่ะแต่ว่าฉันน่ะอยากจะไปเมืองไทยตั้งแต่ตอนนี้เลยโคลเอบอกว่าการที่ได้ไปเที่ยวเขาสกเนี่ยเป็นสิ่งที่ฉันรู้สึกว่าดีที่สุดระหว่างที่ฉันไปเที่ยวเมืองไทยเลยนะนั่นน่ะเป็นไฮไลท์ช่วงเวลาที่ดีที่สุดของฉันเลยจอชบอกว่าที่เนี่ยคือสถานที่โปรดของฉันเลยนะฉันน่ะโอ้โหวันที่มาแดดร้อนมากๆและฉันก็แบบว่ายน้ำนานสุดๆเลยแหละแต่ว่าตอนกลางคืนกลับมีพายุลมแรงแต่ก็ไม่เป็นไรทุกๆอย่างในสวยงามเสมอถึงแม้จะอยู่ในช่วงที่ฝนตกก็ตามเคนชิโร่ค่ะบอกว่าฉันกับเพื่อนๆของฉันจะไปเที่ยวที่นั่นในช่วงเดือนสิงหาคมพวกเราได้จองตั๋วเอาไว้เรียบร้อยละแค่เห็นในวิวเนี่ยฉันก็รู้สึกตื่นเต้นยังบอกไม่ถูกเลยล่ะเพลนนี่บอกว่าอุ้ยตอนแรกฉันเห็นตกใจอะนึกว่าเป็นทะเลแต่นั่นเป็นอุทยานแห่งชาติเหรอเป็นอะไรที่แบบไม่เคยเห็นมาก่อนจริงๆแกเรตได้เล่าให้ฟังนะคะบอกว่าก่อนที่จะมาเที่ยวเมืองไทยเนี่ยวันที่ได้มาเที่ยวรู้สึกตื่นเต้นมากเลยนะตอนที่อยู่บนเครื่องบินนะรู้สึกตื่นเต้นตื่นเต้นนับรอเวลาถอยหลังที่จะมาถึงเมืองไทยพอมาถึงโอ้โหฉันรู้สึกว่าการที่ได้มาเที่ยวเมืองไทยเนี่ยทำให้ชีวิตของฉันเหมือนกับเริ่มต้นค้นหาการเดินทางเท่านั้นเองอะฉันได้มานั่งตุ๊กตุ๊กได้ชมบรรยากาศในกรุงเทพแล้วฉันก็ได้มาที่อุทยานแห่งชาติที่นี่แหละโอ้โหเป็นทริปที่มีความสุขจริงๆและคนไทยก็เป็นคนที่น่ารักมากๆฉันรักประเทศไทยเพราะแบบนี้แหละเคที่มาคอมเมนต์ค่ะบอกว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่ฉันชอบมากๆเลยรู้มาฉันเดินทางมาหลายประเทศแล้วแต่ว่าเมืองไทยเนี่ยทำให้ฉันรู้สึกประทับใจมากฉันจะกลับมาเที่ยวอีกอย่างแน่นอนมีน่าซิสลีย์ค่ะบอกว่าเที่ยวไทยเนี่ยดีที่สุดแล้วล่ะเอสเมโรดาบอกว่าฉันกำลังจะไปในช่วงเดือนธันวาคมนี้แค่เห็นความสวยงามของธรรมชาติฉันก็แทบจะทนไม่ไหวแล้วล่ะแกเรตบอกว่าสถานที่ท่องเที่ยวธรรมชาติในเมืองไทยก็สวยงามแต่รู้ไหมที่กรุงเทพเนี่ยมีสถานที่หนึ่งเรียกได้ว่าเป็นบาร์ที่ดีที่สุดติดอันดับโลกเลยนะโอ้โหขอบอกเลยว่าใครจะมาเมืองไทยคุณจะต้องมาที่นี่ที่ชูก้าอยู่ที่กรุงเทพมหานครฉันไม่เคยเห็นบรรยากาศแบบนี้มาก่อนเลยมันน่าตื่นเต้นจริงๆมิเชลบอกว่าเดือนหน้าฉันจะมาเที่ยวเมืองไทยฉันจะอยู่กรุงเทพเป็นเวลา3คืนรู้สึกว่าฉันจะพลาดที่นี่ไม่ได้อย่างเด็ดขาด นาโอนิบาชิโร่ค่ะบอกว่าฉันน่ะอยากจะไปที่นั่นใจจะขาด ฉัน book เอาไว้อีกประมาณ 3 เดือนถึงจะได้เวลาบินไปเมืองไทย แต่ว่าแค่ฉันเห็นเนี่ยฉันก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วว่ะแบรนดอนบอกว่าโอ้โห เดี๋ยวนะ เป็นบาร์ที่อยู่ดาดฟ้าใช่ไหมฉันกลัวความสูงเนี่ยสิ จะมีใครพาฉันไปได้ไหมเนี่ยก่อนหน้าที่จะมาเมืองไทยนะคะ แกเรตบอกว่าเขาได้ไปท่องเที่ยวที่ไมอามี่บีชเป็นชายหาดที่รู้สึกว่าชอบมากๆเลย ที่เนี่ยเป็นชายหาดที่สวยงาม ถึงแม้ว่าท้องทะเลนั้นอาจจะฉันไม่รู้สินะสำหรับตัวฉันเอง ฉันรู้สึกว่าทะเลเมืองไทยเนี่ยสวยกว่าที่ไมอามี่ซะอีก แต่ว่าฉันน่ะเป็นคนอเมริกันที่เนี่ยเวลาคนอเมริกันอยากมาเที่ยวชายหาดก็ต้องมาที่นี่ แต่ว่าราคาเนี่ยแพงมากๆเลยนะ สาเหตุที่ฉันชอบเมืองไทยอีกอย่างหนึ่งก็คือราคาเนี่ยไม่ค่อยจะแพงเท่าไหร่ แต่ว่าก็แล้วแต่สถานที่ด้วย คุณสามารถที่จะเลือกพักได้เลย ที่พักราคาถูก หรือว่าที่พักราคาแบบเอาที่คุณเลือกตามความสบายได้ เลือกความหรูหราได้เลย ฉันรู้สึกว่าคุ้มค่ามากๆ ที่หลังจากฉันเที่ยวไมอามี่เรียบร้อยแล้ว ฉันได้ตัดสินใจบินตรงไปเมืองไทยทันที เป็นทริปที่ฉันไม่อยากจะบอกเลยนะ ว่ายอดเยี่ยมจริงๆเจนนามาคอมเมนต์นะบอกว่าสำหรับฉันเนี่ยไมอามี่ก็เป็นชายหาดที่มีวิวสวยงามมากๆเลยนะ แต่ฉันก็เห็นชายหาดเมืองไทยหลายๆที่ก็สวยงามมากเลยซิดนีย์ค่ะบอกว่าฉันรู้สึกว่าที่ไมอามี่เป็นชายหาดที่สวยงามมาก แต่ว่าถ้าเกิดว่าจะให้ไปดูชายหาดที่เมืองไทยสำหรับฉัน ฉันรู้สึกว่าต้องนั่งเครื่องบินเป็นเวลานานมากๆ และตั๋วเครื่องบินก็แพงสุดๆเลยล่ะ และมีต่างชาติบางคนมาคอมเมนต์นะบอกว่าเขาสกเนี่ยไม่ใช่สถานที่ท่องเที่ยวธรรมชาติซะหน่อย เป็นสถานที่ที่มนุษย์สร้างขึ้น ไม่รู้สิถ้าเป็นแบบนั้น ฉันรู้สึกว่าเฉยๆนะ และเพื่อนๆล่ะคะ มีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง อย่าลืมมาร่วมกันแสดงความคิดเห็นและคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยค่ะ